ทำประกันมรดกโรคร้ายแรงกับ FWD เคลมได้ไหมนะผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะที่การันตีว่าทำประกันกับพวกเราครับทุกท่านครับตัวแทน FWD นะทั่วประเทศเลยเคลมได้แน่นอนนะครับผมเนาะแต่ว่าการว่าเคลมได้แน่นอนเนี่ยทุกท่านครับก็ต้องมีหมายเหตุนิดนึงว่าจะต้องแถลงประวัติให้ถูกต้องไม่มีการปกปิดประวัตินะครับผมเนาะต้องแถลงให้หมดเคยมีโรคประจำตัวอะไรเคยนอนโรงพยาบาลเมื่อไหร่ประวัติอยู่โรงพยาบาลไหนบ้างแถลงให้ครบนะครับเมื่อแถลงครบเสร็จปุ๊บบริษัทเนี่ยรับพิจารณาทุกท่านรับนะครับผมแล้วออกกรมธรรม์ให้ทุกท่านเมื่ออุบัติเหตุเกิดเป็นอะไรนะครับผมเนาะใน4กรณีเสียชีวิตทุกกรณีนะครับผมเนาะเป็นโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นหรือว่าเป็นโรคร้ายแรงระยะลุกลามนะครับผมหรือนะไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกท่านครับอยู่ครบอายุ90 ปีก็จะได้เงินไปเกิดเหตุ4เหตุนี้ทุกท่านครับยังไงก็ได้เงินแน่นอนทำให้มันถูกต้องครับทุกท่านครับเนาะกระบวนการมันอาจจะแบบโอ้ผ่านยากนู่นนั่นมีเรื่องจุกจิกครับทุกท่านทำให้มันยากเข้าไว้ครับทุกท่านยากเข้าไว้แต่ยากตรงนี้เมื่ออุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นทุกท่านครับรับเงินก้อนแบบนี้แน่นอนนะครับผมเนาะท่านใดสนใจจะทำประกันนะครับผมเนาะมรดกโรคแรงกับ FWD ทำกับอาร์ตครบเครื่องเรื่องประกันนะครับผมเนาะสามารถทักข้อความหาตรงนี้ได้ทุกท่านอาจจะไปบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับทุกท่านอยู่กรุงเทพและปริมณฑลบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านหรือท่านใดอยู่จังหวัดไหนก็ทักเข้ามาก่อนครับทุกท่านถ้าบริการไหวและไปบริการไหวอาร์ตก็จะไปบริการทุกท่านนะครับผมเนาะมาซื้อกรมธรรม์ตัวนี้กันเยอะๆครับทำแล้วรับรองว่าเคลมได้ 1,000,000%นะครับผมกดข้อความตรงนี้หาได้เลยครับผมอาร์ตรอทุกท่านอยู่นะครับผมเนาะอาร์ตครบเครื่องเรื่องประกันครับผม